วิกฤตราคาไข่ไก่ตกต่ำ ปัญหาที่เกษตรกรต้องเผชิญและวิธีแก้ไขที่คุณอาจยังไม่รู้ ใครบ้างที่ไม่เคยสังเกตเห็นว่าราคาไข่ไก่ในตลาดปัจจุบันตกต่ำลงมาอย่างน่าเป็นห่วง แต่คุณรู้หรือไม่ว่าปัญหานี้อาจมาจากการลักลอบนำเข้าไข่ไก่จากต่างประเทศในปริมาณมหาศาล ใช่คุณไม่ผิดนัก ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เปิดเผยว่าการลักลอบนำเข้าไข่ไก่เป็นหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้ราคาไข่ไก่ในประเทศตกต่ำลงอย่างรุนแรง จนถึงจุดที่เกษตรกรต้องเผชิญกับความเดือดร้อน และภาวะเศรษฐกิจที่ ในยากลำบากซึ่งราคาไข่ไก่บางแห่งตกต่ำลงเหลือเพียง 3 บาทต่อฟอง แต่ที่น่าสนใจคือทำไมการลักลอบนำเข้าไข่ไก่จึงเกิดขึ้น และทำไมปัญหานี้จึงยากแก้ไขจนเกินไป นี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของผู้คนอาจจะพลาดไป ร้อยเอกธรรมนัสได้สั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร่งดำเนินการปราบปรามการลักลอบนำเข้าไข่ไก่อย่างจริงจัง เพื่อช่วยให้ตลาดไข่ไก่ในประเทศกลับมาสมดุลอีกครั้งนอกจากนี้ยังมีการหารือกับเกษตรกรสมาคมผู้เลี้ยงไก่ไข่และภาคส่วนที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดเพื่อหาทางออกและแนวทางช่วยเหลือเกษตรกรให้รอดจากวิกฤตครั้งนี้แต่ ที่น่าสนใจคือมีแนวทางแก้ไข ในระยะสั้นที่อาจจะทำให้ตลาดไข่ไก่กลับมาสมดุลได้หรือไม่ตามมติของที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายพัฒนาไก่ไข่และผลิตภัณฑ์บอร์ดได้มอบหมายให้เกษตรกรและผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องร่วมกันหาแนวทาง และมาตรการในการบริหารจัดการปัญหานี้อย่างรวดเร็วนอกจากนี้ยังมีการกำหนดอายุของไก่ไข่แม่พันธุ์เพื่อรักษาคุณภาพและเสถียรภาพของไข่ไก่ไทยในตลาดให้ยั่งยืนแต่คำถามที่น่าสนใจคือวิธีการเหล่านี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่ และคุณคิดว่ายังมีวิธีอื่นๆที่สามารถช่วยแก้ไขปัญหานี้ได้หรือไม่อย่าลืม มาแสดงความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลย